โต๊ะแชร์มหาชน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะแชร์มหาชน ชวนเหล่าซุปตาร่วมล้อมวงเล่าเรื่องราวที่มหาชนอยากรู้
ถ้าเกิดมีปัญหาประสบการณ์แบบพลาดพลาดบนเวทีอย่างนี้มีวิธีการในการแก้ปัญหายังไงครับ
เหตุการณ์ที่แบบทุกวันนี้ยังระทึกขวัญมากเลยเพชรหาย ลงไปคลานกันแบบว่าแบบก็หาไม่เจอ
ส้นสูงติดคือเป็นคนที่เดินกระแทกมากแต่นี่คือกระชากหลายทีก็กระตุกค่ะมันก็ไม่ออกก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะหมุน full turn หนึ่งครั้งก็กระชากอย่างแรงมันออกนะแต่คือส้นมันปักมาแต่เท้า
พอเจอเหตุการณ์นั้นอะเราจะสอนตัวเองฉันแพ้ไม่ได้
เรื่องที่มหาชนไม่เคยรู้จะได้รู้จากที่นี่ที่เดียว
จ้างผู้ชายมาเป็นแฟนตั้งแต่อายุสิบสอง
ไม่ไม่สงสัยสองคนนี้เลย
เหรอสงสัยใครคะ
เราเลยแหละ
สองคนนั้นสิบสองหนูยังกระโดดยางอยู่เลยค่ะให้พี่โยพยายามโยนให้คนอื่นตลอด
นอนฝันเห็นผู้ชายสุดท้ายกลายเป็นแฟนในชีวิตจริงเฮ้ย
จริงๆเป็นหนูเองคือหนูอ่ะชอบผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านตอนนั้น
คุณโยคุณเคยฝันเห็นผู้ชาย
ไม่เคยครับปกติคือเห็นปุ๊บถ้าชอบว่าเอาเลยไม่ต้องรอในฝันแล้วค่ะ
นำทีมแชร์โดยนีโน่เมธานีและวิลลี่แม็กอินทอช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนเหล่าซุปตามาตอบคำถามที่มหาชนอยากรู้ครับ
พร้อมที่จะเผยความลับที่แม้แต่คนในวงการเดียวกันนะครับยังเดาไม่ถูกเลยครับในรายการโต๊ะแชร์มหาชน วันนี้นะฮะรายการของเรานะครับจะเปลี่ยนเป็นรันเวย์ของเหล่านางแบบนางงามแนวหน้าของเมืองไทยถือว่าเป็นเพื่อนเมียผมทั้งนั้นเลย
ใช่เพราะว่าถ้าสายนางแบบเนี่ยต้องต้องทางภรรยาคุณเลยนะครับขอต้อนรับตัวแม่สายสับครับซินดี้สิรินยา นางงามหน้าคมน้ำตาลชลิตา ตามมาด้วยนางแบบหน้าร้ายจีน่าวิรยา ว้าว
อยากดูหนังเรื่องแบทแมนเลยเห็นแล้วอะอ่ะมาฝั่งผมบ้างนะครับผมนางแบบนักไตรกีฬาคุณโยยศวดี
โอ้โห
พิธีกรมีพิธีกรมีความสุขจังเลย นางฟ้าของสี่ขาไร้บ้านคุณเก๋ชลดา และนางแบบสาวมาเทครับคุณออแกรศี สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีนะครับน้องๆทุกคนเลยเชิญนั่งก่อนเลย
เชิญนั่งก่อนเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
นั่งตรงไหนก็ได้เหรอคะ
นั่งตรงไหนก็ได้
นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะพี่หลีค่ะ
เล่นกับวิลลี่ไม่ปลอดภัยเก๋เล่นกับพี่โน่ดีกว่า
เก๋วันนี้พาคุณพ่อมาด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้บ้า มารายการเราเนี่ยตามธรรมเนียมต้องมาตอบคำถามที่มหาชนเขาอยากรู้ช่วงคำถามมหาชนสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
อ่าเราไปรวบรวมคำถามที่มหาชนเขาอยากจะรู้เกี่ยวกับพวกคุณมากที่สุด
และพวกคุณจะต้องแชร์ความคิดเห็นตอบตามความจริงแบบไม่กักกันครับ
คำถามมหาชนสำหรับพวกคุณในวันนี้ก็คือ
พี่ๆนางแบบหุ่นดีไม่ไหวเลยค่ะ
สวยกันทุกคนเลยนะเนี่ย
หน้าจอเป๊ะมากตัวจริงเป๊ะขนาดนี้หรือเปล่า
ใส่ส้นสูงขนาดนั้นน่ะมันก็มีเมื่อยกันบ้างแหละ
เดินสับมากแม่
ครับอยากถามพี่ดารานะครับว่าถ้าเกิดมีปัญหาประสบการณ์แบบพลาดพลาดบนเวทีอย่างนี้มีวิธีการในการแก้ปัญหายังไงครับ
โอ้ย
นี่คำถามมหาชนไม่อยากเชื่อเลยนะว่ามหาชนคนไทยอยากจะรู้เรื่องนี้มากที่สุดว่าประสบการณ์พลาดบนเวทีของคุณเนี่ยแล้วไปเจอมาแล้วคุณแก้ไขสถานการณ์อย่างไรเพราะงานแคทวอล์กงานนางแบบงานโชว์อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไลฟ์อยู่ต้องมีแน่นะฮะแก้ไขสถานการณ์กันอย่างไรไอ้เรื่องที่เราเคยเจอกันตอนที่แบบว่าสับขาหนักๆบนเวทีแล้วรองเท้าปลิวไป แล้วปักตาของคนนั้นอ่ะ เราไม่เล่าไอ้เรื่องนี้เราไม่เล่า
ตายไปแล้ว
มีขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสับเยอะไง มันก็หลุดไป
โอ้โห
เริ่มที่ใครดีครับ
น้องเก๋ก่อนเลยแล้วกันโชว์ความสวยก่อนโชว์ความสวย
ถอดไว้ตลอดเลยก็ได้
อ่า
คือเก๋จะเป็นคนที่ไม่ค่อยสังเกตอยู่แล้วอะค่ะก็คนจะรู้แล้วหลังเวทีมันจะมืดๆเคยมีอยู่โชว์หนึ่งคือใส่กระโปรงกลับหน้ากลับหลัง คือกระโปรงนึกออกไหมคะสั้นหน้ายาวหลังใช่ไหมคะปกติแต่เราอะดันใส่เอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้าก็เข้าใจเองว่ามันเป็นแฟชั่น
อ่า ฮะ เอาเป็นยาวหลังยาวหน้าสั้นหลัง
ใช่ยาวหน้าสั้นหลังก็แบบก็แดนเซอร์ก็ช่วยเราก็รีบมากนึกออกปะก็ก็ใส่เสร็จปั๊บก็ออกมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยืน pose เสร็จก็แบบข้างๆก็บอกว่ากลับกระโปรงกลับกระโปรงไม่ไม่แล้วทุกคนถามว่าไม่เอะใจเหรอบอกอ้าวก็นึกว่าเป็นแฟชั่นใหม่เพราะทุกอย่างมันคือแฟชั่นถูกไหมคะ
อ่า
ก็คือเป็นกระโปรงข้างหน้ายาวข้างหลังสั้น
ข้างหลังเปิดเปิดถึงกางเกงในเลยฮะ
คลิปอยู่ข้างหน้า
อุ้ยทำไมข้างหลังเย็นจังเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่นั่นสุดแล้วก็จะมีแค่แบบเหมือนใส่รองเท้าคนละเบอร์ค่ะบางทีเราเปลี่ยนกันเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะก็รีบมากเก๋ไม่เท่าไหร่แต่คนข้างๆนี่สิเขาเท้าเล็กกว่าเก๋ตั้งเยอะนึกออกไหมเก๋ใส่รองเท้านี่ประมาณสี่สิบ
อืมจะสลับข้าง
ข้างหนึ่งใส่สามสิบแปดข้างหนึ่งใส่สี่สิบ
อ่า
เดินเสร็จแล้วเสร็จปั๊บก็เอ๊ะทำไมมันคับก็คิดในใจว่าเอ๊ะสงสัยคงตื่นเต้นแล้วเท้าเลยบวมหรือเปล่าตอน fashion week ก็ไม่ได้คิดอะไรลงมาเอ้าทำไมใส่สามแปดเอ้าทำไมใส่สามแปดเอ้าอีกคนนึงใส่หาไม่เจอ
ขึ้นไปยังเราขึ้นไปยัง
เรียบร้อยแล้ว
ไม่แล้วอีกคนเป็นอย่างนี้นะ
แล้วแล้วเดินอ่ะ
ใช่
มันหลวม
จีน่าทำแทนพี่หน่อยอย่างนั้นอย่างนั้นทำดิทำดิเออเออเออ
ไม่ได้เลยอีกข้างนึงก็หลวมมาก
ไม่แต่จริงๆแล้วคนที่สลับกับแม่ก็คือ
หนูเอง
จีน่า
อ๋อ
หนูก็กระเพกไปเรื่อย
ใช่เพราะว่าเขาต้องเท้าสี่เขาต้องเท้าเล็กถูกไหมคะ
โอ้
ใช
ของพี่มั่นคับไม่เท่าไหร่แต่ว่าคนที่ใส่กับเราอ่ะเขาต้องหลวมสิเออ
ไอ้หลวมมันเดินยากกว่า
พอซูมเข้าไปข้างในรองเท้าเราจะเห็นเลยนะครับว่านิ้วบานอย่างนี้เลย
นี่นี่เขาไม่ได้คีบแตะเดิน พูดซะแบบนิ้วบานซะขนาดนี้เห็นภาพเลย
พยายามจะบานไว้ให้เยอะสุดเลยเพื่อจะได้ไม่หลุดไงนะ
เอ อเออเออ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือที่แบบว่าอันนี้จำได้รู้สึกว่าเพื่อนรู้สึกทุกคนจะอยู่ที่นี่กันหมดเลยอ่ะตอนเปิดห้างสีลมคอมเพล็กซ์อะเขาก็จะมีแบบบันไดเลื่อนยุคนั้นจำได้ไหม
คืออะไรอะสีลมคอมเพล็กซ์อะ คืออะไรอะ
แล้วโยนด้วยนะทุกคนน่า
มันมีมันมี
เอาละ
จะอยู่ที่หมดเลย
อะไรอะที่ที่จอดรถชั้นใต้ดินน่ะเหรอ
เอาละเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ข้ามมาสมัยพาเลทอีก
บ้า ไม่เพราะว่าตอนนั้นเปิดห้างใช่ไหมคะก็ซ้อม blocking กันทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเขา blocking คือเก๋ก็ไม่ค่อยแบบเป็นเด็กดื้อเนอะเด็กซนเขาซ้อม blocking ก็ไม่ค่อยได้ฟังมัวแต่คุยเล่นกันพอเดินเสร็จตอนจบ finale อะค่ะเพื่อนๆก็ต้องเดินลงบันไดเลื่อนจำได้เลยบันไดเลื่อนเสร็จปั๊บแล้วก็เดินแล้วก็เดินมาเสร็จเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาเลยข้างหลังเราอ๋อหรือเป็นเซอร์ไพรส์แล้วเป็น finale เอ๊ะทำไมไม่รู้ล่ะ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเขา blocking คือเก๋ก็ไม่ค่อยแบบเป็นเด็กดื้อเนอะเด็กซนเขาซ้อม blocking ก็ไม่ค่อยได้ฟังมัวแต่คุยเล่นกันพอเดินเสร็จตอนจบ finale อะค่ะเพื่อนๆก็ต้องเดินลงบันไดเลื่อนจำได้เลยบันไดเลื่อนเสร็จปั๊บแล้วก็เดินแล้วก็เดินมาเสร็จเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาเลยข้างหลังเราอ๋อหรือเป็นเซอร์ไพรส์แล้วเป็น finale เอ๊ะทำไมไม่รู้ล่ะอ้าวเปล่าเดินลงไปคนเดียว
อ๋อ
Blocking blocking สุดท้ายใช่ไหมจำได้เดินมาเสร็จพอถึงหน้าห้างเสร็จแล้วก็เดินเราเดินสัตว์เราก็ไม่มองแล้วก็เดินมาเสร็จพอยืน pose เสร็จหันไปเอ้าไม่มีใครมาอ๋อเป็นเซอร์ไพรส์แล้วเป็นตัวเด่นเหรอ organizer เมตตาให้เราเด่นเหรอยืนหน้าห้างนานมากแล้วยืนอยู่นานมากจริง ยืนหน้าห้างนานจริง
แล้วคนเดินไปเดินมา
ใช่ซินดี้
แล้วคนไอ้นี่ทำอะไรวะ
แล้วยืน pose
แล้วคนถ่ายรูปไหมคะ
มีสิฐานะยุคนั้นยังเป็นยุคโนเกียอยู่เลยถ่ายรูปอยู่เลย
นึกหน้าเก๋ออก
เห็นไหมแล้วก็ยืนเสร็จเขาก็ยืนถ่ายรูปแบบบีบียุคบีบีอยู่เลยอ่ะแล้วก็เอ๊ะจนกระทั่ง backstage วิ่งมาตามพี่เกดอะไรอ่ะเขาไปข้างล่างกันหมดแล้ว
มันก็มี
ไปยืนอยู่คนเดียว
นึกหน้าออกเลยนะ
แล้วชอบแล้วชอบมากที่ใจคิดไงอุ้ยเราเป็นคนเด่นเป็นคนพิเศษมันเราให้คนเดียวเลย
คนนำ finale จะต้องแบบเดินเป็นคนแบบว่าพานำ
ตามหมดเลย
หมดไปแต่ไม่มีคนตาม
ใช่ไปคนเดียวแล้วไม่มีใครเรียกก็เลยก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยลูกค้ารักเราอยากให้มันยืนต้อนรับแขกหน้าร้านหน้า
รักมาก
เราคิดในแง่ดีเข้าไว้
นี่ก็ได้ไม่แง่ดี
อันนี้หาอันนี้หาชอบอันนี้ชอบเออเออ
คุณออร์แกนบ้างครับมีอะไรที่มันหลุดหลุดบ้างไหม
มีค่ะมีก็คือตอนนั้นเหมือนจะเดินเป็น fashion week ด้วยแล้ว fashion week สำหรับนางแบบเนี่ยมันคืองานที่แบบใหญ่มากเราแบบตั้งใจมากลดความอ้วนทำทุกอย่างเพื่อแบบเดิน fashion week อะไรอย่างเงี้ยทีนี้แบบพอกำลังจะเดินออกไป เริ่มเดินออกไปปุ๊บสายรองเท้ามันหลุดอะค่ะแล้วก็มันก็ถอดไม่ได้อะค่ะก็ต้องพยายามแบบพยุงพยุงไปจนถึงแบบปลายเวทีจนถึงแบบสุดเลยอะค่ะแล้วก็จนกลับมาแต่ว่าหน้าเราเนี่ยจะต้องทำให้แบบปกติที่สุด
ไม่รู้
ต้อง
ยังไงยังไงแบบคนไม่รู้เลยอันนี้
ต้องแบบ
ถ้าเดินใหม่ถ้าเดินใหม่ถ้าเดินใหม่เออเออ
หน้าลงจริง
ก็เห็นหน้า
ไม่เก่งตรงสาธิตได้เก่งตรง
เชื่อว่าอาการแบบนี้
เจอทุกคน
อยู่ที่ว่าจะแก้สถานการณ์แล้วก็แบบเปลี่ยนยังไง
เคยเห็นคนถอดรองเท้าเลย
ใช่
มีไหมเห็นปลดอย่างนี้เลยปลดแล้วก็หิ้วรองเท้าเดินเดินเดินเราเคยเห็น
เคยมีอยู่โชว์หนึ่งเคยถอดแต่ถอดแค่ข้างเดียว คิดไม่ทันไงคิดแค่ว่า
ก็เขย่ง
ต้องถอดใช่แล้วก็เดินเหมือนแบบ มันก็จะเป็นแบบ นิดนึงแต่หน้า
แล้วถอดทำไม
แต่หน้ายังสวยอยู่นะคะแต่มันอาจจะไม่ได้ขนาดเออใช่กระโปรงยาวมันเป็นกระโปรงยาว
มันก็ยังได้อยู่
มันต่อได้อยู่
ก็มันเดินไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะพยุง
ลากแล้วไม่ลากไม่ได้แล้วด้วย
ไม่ได้ค่ะมัน
ที่ที่ออร์แกนเดินแบบตะเกียที่รองเท้ามันหลวมอ่ะแล้วเดินอันนั้นคือแรงบันดาลใจในการสร้างหนังซอมบี้ของเกาหลีเลยนะ เอาขนาดนั้นเลยเหรอตมาจากตรงนั้นเฮ้ยใช่แล้วถ้าเกิดมันมีผีที่เดินแบบนี้มันใช่เลยลากไปข้างหนึ่งมันก็ต้องนะสนุกกันไป
มาทางทีมนี้ให้หมดเลยดีกว่าพี่โยบ้าง
คุณโยครับ
โยว่าโยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บนเวทีค่อนข้างเยอะเลยนะโดยเฉพาะที่แบบส้นสูงติดคือเป็นคนที่เดินกระแทกมากคือเดินกระแทกแบบหนักอะค่ะและจำได้ว่างานนั้นเป็นงานที่เราเดินเครื่องเพชรกันคือเวทีเนี่ยปกติมันจะเป็นเวทีที่แบบมีรอยต่อถูกไหมคะจำได้ว่าเราเดินไปเราก็แบบกดกดกดจนมันดังปั้งอะคือเราได้ยินเสียงจากพื้นเลยนะว่ามันแบบปั้งเสร็จ มันติดอะคือยังไงมันก็ไม่ออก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 แล้วเราก็คิดหมุนหนึ่งที
คือนี่พูดถึงสมัยอดีตเนี่ยเวลาทำพื้นฟลอร์พื้น stage เนี่ยมันจะไม่เหมือนสมัยนี้
ใช่
เอาไม้องไม้อัดอะไรมามามาต่อเป็นแล้วมันแล้วบางทีมันมันขยายอะ
ใช่ใช่
พอส้นเข็มมันทิ่มไปคือถ้าเกิดมันทิ่มนะแล้วเราแบบว่ากระชากออกเลยก็จบแต่นี่คือกระชากหลายทีก็กระตุกค่ะมันก็ไม่ออก
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
พอส้นเข็มมันทิ่มไปคือถ้าเกิดมันทิ่มนะแล้วเราแบบว่ากระชากออกเลยก็จบแต่นี่คือกระชากหลายทีก็กระตุกค่ะมันก็ไม่ออกก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะหมุน full turn หนึ่งครั้งแล้วก็กระชากอย่างแรงสรุปคือมันออกนะแต่คือส้นมันปักมาแต่เท้ามาแต่เท้า มาแต่เท้าเราก็จะเฮ้ยมันออกแล้วก็เดินต่อพอเดินเสร็จคืออาการเป็นแบบว่าคนไม่มีส้นนะคะขอโทษนะคะสมมติว่าพอเราเดินเสร็จเรามีส้นเราเดินอย่างเงี้ยแต่พอข้างนึงไม่มีส้นแล้วเราพอก้าวปุ๊บวุบแล้วก็ แม่งส้นหายวะแล้วคิดในใจส้นหายก็เลยแบบหมุนหนึ่งทีแม่งปักอยู่ตรงนี้เว้ย ยังไงก็ได้ก็แต่ว่าแต่ว่าโชคดีมากคือเป็นคนที่เรียนเดินแบบมาจากการที่เขย่งเท้าคือสมัยยุคพี่เปิ้ลสปันเลยค่ะคือเราเรียนมาจากตอนนั้นว่าถ้าเราไม่ได้ใส่ส้นสูงและใช้แต่
คุณ
ใช่เป็นครูคนแรกเราจะเดินยังไงโดยที่ไม่มีส้นก็เลยสามารถว่าข้างหนึ่งฉันก็มีส้นข้างหนึ่งไม่มีฉันก็เขย่งเดินทั้งสองข้างฉันไป
เดินได้
เดินอย่างนี้เลยอันนี้ก็แบบส้นก็ไม่โดนพื้นนะเราก็เขย่งเดินไม่เป็นไรสรุปว่าคนเห็นก็เฮ้ยมีส้นคนก็ตบมือแบบเราก็อ่าถือว่าไม่ได้อายมาก
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากถ้าเป็นนะ
ใช่
ทำไงครับ
พี่ลี่ จะเดินเข้าไปที่ร่องเดิมแล้วเอาอีกข้างอะหักแล้วก็ turn turn
เอาให้มันหัก
มันจะได้เท่ากัน
สองส้น
มันจะได้เท่ากัน
แล้วแล้วคุณคนสุดท้ายเปล่าเพราะว่าคุณถ้า
ไม่สุดท้ายค่ะ
อยู่อย่างนั้น
ออกออกแรกๆเลยจำไม่ได้ว่าเพื่อนคนที่เดินผ่านมาคือใครคือเขาเห็นว่ามีมีส้น
เขาเห็นใช่ไหม
เขา
เพราะว่านางแบบส่วนใหญ่เขาไม่มองข้างล่างไงคือเขามองเขามองอย่างนี้ก็กลายเป็นแบบเดี๋ยวสะดุดล้มหรือเปล่าอย่างเงี้ย
จริงคือที่ห่วงคือแบบ
ดีไม่ใครมาสะดุดส้น
ล้ม ส่วนใหญ่เราก็มีกันเยอะค่ะล้มเอยอะไรเอยช่วงเวลาช่วงแบบว่า summer ใส่ชุดว่ายน้ำทาน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยเดินออกมาถึงก็ลื่นก็แบบก้นกระแทกป้างก็ลุกขึ้นมายิ้มเดินต่ออะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งจะจะเจอบ่อยมาก
เจอบ่อยตัวโยเจอบ่อยมาก
นี่คนนี้สิซินดี้สิผ่านมาเยอะ
ใช่ซินดี้
ผ่านมาเยอะเนี่ยต้องมีประสบการณ์
มีวิธีแก้สถานการณ์ที่เขาแบบเลิศตลอดเลยคนนี้
เป็นยังไงซินดี้
คนนี้เก่งคนนี้เก่ง
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับดิฉันหมดแล้ว and more ทั้งล้มทั้งลื่นทั้งรองเท้าหลุดทั้งเครื่องประดับหลุดเก็บให้เพื่อนอีกเออแต่ของซินดี้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบทุกวันนี้ยังระทึกขวัญมากเลย เดินแบบ เครื่องเพชร ที่โอเรียนเต็นน่าจะอยู่ด้วยกันหมดเนี่ยแหละแล้วก็ โอเรียนเต็นข้างหลังเวทีนะมันก็จะเป็นแบบโซนที่แบบมันเป็นทางผ่านเวลาเข้าครัวเนี่ยเพราะฉะนั้นนางแบบคิดภาพนะคะก่อนขึ้นเวทีบนเวทีเนี่ยโอ้โหแบบว่านางฟ้าเป็นนางงามเป็นเจ้าหญิงข้างหลังเวทีนี่แบบยืนเบียดกันพนักงานก็แบบซุปมาแล้วค่ะทางขอทางหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแบบมัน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  expectation and reality นี่แบบคนละเรื่องกันเลยอ่ะอีเราก็ยืนอยู่อะรอนี่คืองานเริ่มแล้วนะคะทุกคนก็แบบ เพชรอยู่บนตัวเนี่ยน่าจะเป็นแบบร้อยล้านได้นะของซินดี้วันนั้นใส่เป็น จำไม่ได้ว่า finale หรือเปล่าแต่ว่าช่วงแบบคนหลังๆเนี่ยแหละเราจะแบบยิ่งยิ่งหลังยิ่งใหญ่
มันเริ่มเทิมเลยแต่ละเม็ดที่แขวนอยู่ที่คอเรา
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะซินดี้ก็ยืนคุยกับพี่อุ๋มคุยกันเมาส์มอยกันแบบนี้สักพัก เห็นเลยว่าพี่อุ๋มทำไมอยู่ดีๆเงียบแล้วก็หน้าซิด ซินดี้ แล้วก็ มือสั่นๆแล้วก็แบบชี้มาที่ต่างหูข้างหนึ่งเราก็อะไรหรอแล้วก็จับไป คือมันเป็น setting อย่างเงี้ยถูกไหมคะ
เม็ดใหญ่ด้วย
เม็ดใหญ่ด้วยเม็ดเท่าฮอนนะคะ แล้วพอจับไปเนี่ย จับไประหว่าง setting นิ้วมาเจอกันอะ ฮอนหายค่ะ
โอ้ยฮอนหาย
คือแบบว่าเป็นช่องโหว่อย่างเดียวอะข้างนี้ยังอยู่แต่ข้างนี้คือเม็ดอย่างเท่าเนี้ยหายไปแล้วทีนี้ก็แบบ ฮะ เท่านั้นแหละคือทุกคนหลังเวทีรวมถึงพนักงานดูแลความปลอดภัยบอดี้การ์ดคือนางแบบเวลาใส่เครื่องเพชรเนี่ยคุณไปไหนไม่ได้ไปฉี่ก็ไม่ได้พอพอเครื่องเพชรมาอยู่กับตัวแล้วคุณต้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะก็โอ้โหทุกคนก็แบบเพชรหายอะไรอย่างเงี้ย นางแบบอยู่บนเวทีก็ยังเดินเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยข้างหลังก็แบบหยุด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 พนักงานทุกคนก็ต้องหาเพชร
แล้วมันไปอยู่ไหนอะ
ก็หาสักพักใหญ่เลยนะลงไปคลานกันแบบว่าแบบตรงนั้นพรมเพลิมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันแบบมันสถานที่มันรกมากอะ หากันอยู่คนก็ยังเดินกันอยู่อะไรเงี้ย ก็หาไม่เจอหายแล้ว <laughs> มันอยู่ตรงไหน
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่พีคสุดๆไปเลยล่ะครับ พรุ่งนี้มาฟังเรื่องราวของคุณซินดี้กันต่อ ว่าเธอจะเจอเพชรที่หายไปหรือไม่ เวลาเดิม สิบโมงห้าสิบห้า ทางช่อง สาม นะครับ
กลืนไปหรือเปล่าฮะ
ก็บอกเขาว่าพี่รอสักสองวันนะคะ
เรื่องแรกเป็นใส่ชุดผิดด้านคล้ายๆพี่เก๋ค่ะชุดราตรีพอดีพื้นแต่เป็นเว้าหลัง แล้วเว้าหลังถึงถึงตรงนี้เลยนะคะ ทำไมมันเว้าเยอะขนาดนี้วะหนูก็เดินมาแบบ มั่นใจแล้วจังหวะหันกลับอะดีไซเนอร์อยู่ปลายเวทีก็แบบ ข้างหลังมีจุกสองอัน